ทีมชาติเบลเยียมประกาศแต่งตั้งให้โดมิเนโก เทเดสโกเข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ โดยเซ็นสัญญาจนจบศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ โดยก่อนหน้านี้ทัพปีศาจแดงแห่งยุโรปแยกทางกับโรเบโต มาร์ติเนส กุนซือคนเก่าหลังทำผลงานได้น่าผิดหวัง ด้วยการตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ล่าสุดสหพันธ์ฟุตบอลเบลเยียม เทเดสโกอดีตผู้จัดการทีมไลป์ซิกเข้ามาทำหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะ เทเดสโกได้เปิดเผยว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นโค้ชคนใหม่ของเบลเยียม ผมตั้งตารอที่จะได้งานชิ้นนี้จริงๆ ผมมีแรงผลักดันอย่างมาก ผมรู้สึกดีมาก ตั้งแต่ได้คุยเกี่ยวกับงานนี้ครั้งแรก สำหรับเทเดสโกกุนซือวัย สามสิบเจ็ด ปี ผ่านประสบการณ์การคุมทีมระดับสโมสรอย่างชาลเก้ศูนย์สี่ สปาร์ตักมอสโก และต้นสังกัดล่าสุดค่ะ คือ อาร์ บี ไลป์ซิก ซึ่งเขาสามารถพาทีมคว้าแชมป์ เด เอฟ เบ โพคาลเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ค่ะ